ใช่ไหมพี่จ๋า หน้าดูตาผมเผารุงรัง พี่จ๋าอย่ามัวเสียใจเสียแล้วเสียไป ไม่ต้องผิดหวัง ดูสิหนวดเคราลุงรัง หัวเราะเสียบ้าง สบายสบาย
จงมาประสิทธิ์ในสถานที่ตั้งจะไม่เอฟ พระราชสีโห สัทธาหะเสสรราชสียะมังสัทธาหะอิสังราสีหนาทางราชสี มหานาทายะทันโตสีหนาทกังสิงหสรเตชนะสัตโตปโตปราชยังจตุริสังศิลวันตังรักขิตปังสิงหาราชราชาเทวมนุสนังปิยตังสทาสัพพะสตุวินาศติสัพพะชยปฏิเมเอหิปังสุริยังจโตทิสาปามุสังอาจริยังเอหิเอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธรรมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะนมัสสิตวาอิสุโตอนาทังนัตถินัง พันตังมหาศาตราอูอะอะมะภะมตาอุสาอวามหามันตังมะอหูโตปะเกจทังการเสวราชิโนตรีนิอัครานิชาตานิอุณาโลมาปนชายเตจงมาบังเกิดเป็นพญาราชสีโห ราชสิงโหมหานาทังนะทันโตสีหนาทกังสิงหสรเตชนะสัตโตปโตปราเจงจตุริสังศิลวันตังลักขิตพังสิงหสิงหาราชราชาเทวมนุสนังปิยตังสทาสัพพะสตุวินาสติสัพพะเจยปสิทธิเม พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังนามนังยุตโทยุตถาแห่งนามอัคระเลขยันต์ทั้งหลายด้วยเดชเดชะพระอาจารย์พึงหมายชื่อว่ายันหนุมานสามเสียนมุตตโยคโตทาหอนอันใดเป็นไปบ่มิได้สำเร็จด้วยเดชเดชะพระอาจารย์พึงหมายสำเร็จเป็นสูตรยันนี้สิทธิฤทธิหนุมานะมหิทธิกาสัพพะพุทธาสัพพะธรรมาสัพพะสังฆานุภาเวนัสสัพพวันตุเตโอมตัวมึงหนุมานะมีฤทธิ์ชาญชัยเบิกกรุงบาดาลหนุมานะอิทธิฤทธาอนะอมะอุอะนะมะพะทะ โอมผงเผ่าเก้าธุลีคงกระพันชตีหนุมานะนะสัสตังจงมาบังเกิดเป็นพญาสุขีผอกลบธรรมัทยะเลอปราธิอิปลักกเนธรรมันทยะเลอปราธิอิปลักกเนนะโมพุทธายะ วิปัสสิสะนมัตถุจักขุมัตตัสสะสริมโตสิกขิสปินมัตถุสัพพภูตานุกัปปิโนเวสปุสนมัตถุนหัตกสตปสิโนนมัตถุกกุสันนัสสะมารเสตปมัตถิโนโกนาคมนัสสนมัตถุปรามานัสสะวุสิมโตกัสสปสนมัตถุวิปมุตตสสัพพนิอังคิรสสนมัตถุสกยพุทธสสริมโตโยอิมังธัมมาเทเสสพะทุกขปนุดานังนามนังยุตโทยุตถาแห่งนามอัคระเลขยันต์ทั้งหลายด้วยเดชะพระอาจารย์เมืองไม้ชื่อว่าพระนารายณ์ทรงสุบรรณวาโทโนอัมมะวาอวิสุนุสานุตินะโมพุทธายะครุธานังวายุภวาอิติกันหะเนหะอาพยาคุดบิน จงมาบังเกิดเป็นพระนารายณ์ทรงสุบรรณทรงพระยาคุดทรงพระราหูนะโมเมสัพพเทวนังสัพพครหจเทวนังสุริยันจะปปุญจระสสิภูโมจะเทวนังพุทโธลาภังภวิสติชีโวสุขโลจะมหาลาภังสูโลลาหุเกตุจะมหาลาภังสัพพพยังวินาสติสัพพทุขังวินาสติรักขณาเอเตนะมังคละเตชนะสัพพะโสถีภวันตุเตนามนังยุตโถยุตถาแห่งนามอัคระเลขยันทั้งหลายด้วยเดชะพระอาจารย์มือไม้ชื่อว่าหนุมาน คุกหุ่นมุจจโยคโตอุทาหรณ์อันใดเป็นไปบ่มิได้สำเร็จด้วยเดชะพระอาจารย์มือไม้สำเร็จด้วยสูตรยัน โอมหนุมานะครุครีตีรันมุขหังวิวินอตีติสวามสกลอมไข พุทธังอโถพระหังอิติปัตนะโมพุทธายะครุครีตีรันตรีอตรีหตรีอุ พระตีรันนะโมพุทธายะนามนังยุตโถยุตถาแห่งนามอัคระเลขยันต์หลายด้วยเดชะพระอาจารย์เมืองไม้ชื่อว่าพ่อแก่ฤาษีนารอดพ่อแก่ฤาษีนาลัยพ่อแก่ฤาษีตาวัวพ่อแก่ฤาษีตาไฟ พ่อแก่ฤาษีกระไรโกดพ่อแก่ฤาษีหน้าพระช้างพ่อแก่ฤาษีหน้าพระเสือพ่อแก่ฤาษีหน้ากวางพ่อแก่ฤาษีทัศนมงคลพ่อแก่ฤาษีทั้ง108ตนทรงฤทธา พระมหากษัตริย์ตาเลิศประเสริฐสุดเดชะพระกุศลที่ข้าพเจ้าได้รำลึกถึงคุณพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังสัตตูปปคุณัง เมเอหิคาถังปิยังกโยทิสาปาโมขังอาจาริยังเอหิเอหิพุทธานุภาเวนะ เอหิธรรมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะนมัสสิตวาอิสีสิทธิโลกนาถังอนุตตรังอิสีจพันธนังมหาสัตราอุปะมะมะมันตา สาอาวามหามัตังมะโหโลเกยังการเสวราชิโนนามนังยุตตโถยุตตะแห่งนามปัคละเลขยันทั้งหลายเดชะพระอาจารย์เมืองไม้ชื่อว่าพระพิฆเนศปางออกศึก โอมสีหคเนสายะนมหะนโมพุทธายะโอมสีหคเนสายะนมหะนโมพุทธายะ หนุมานคุกพลหนุมานทรงฤทธิ์ หนุมานเฉินทง หนุมานนรงค์กรุงลังกา หนุมานรายมนต์ หนุมานขุนกระบี่ยุทธหนุมานณมหาจังงัง หนุมานของเมือง รู้จักหนุมานอย่างแนวไปหลายก็โลก
เสียงระวัดหนุมาน
จับพระหนุมาน ใจเย็นๆ ปลาไหลเผือกคู่มหาเสน่ห์ โสมาเลสะเสภุเสวะคาเสหุลุหุลุสวาหายะอินทสาวังมหาอินทสาวังพรหมสาวังมหาพรหมสาวังจักรวติสาวังมหาจักรวติสาวังอิสีสาวังมหาอิสีสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวัง นามนังยุตตโถยุตถะจงมาบังเกิดเป็นพญาจิ้งจกทับทองมหาเสน่ห์พญาจิ้งจกสตรีไพ่พญาจิ้งจกถุงเงินถุงทองกัปปะกะเจาะเจาะเจเจอะอิอะมะอะมะอวิจะหังสวาหะนะมะพะทะมะพะทะนะพะทะนะมะอูรุพุทุ
นั่งเราแบนเลย
ฮิริวิธิเกเรเมเถการามถาอาห้องน้ำจิ้งจกห้องน้ำ เจาะเจาะเจเจอิมะกะนะยะอะมิตุอิสวาสุสุสวาอินะโมพุทธายะจงมาบังเกิดเป็นพญาหมูทองแดง สุกโรนโมพุทธายะอิติภควาโสนังภควาอิตินังภควาโอมสมเราสวาหายะพุทธังอาราธนานังอะทุกคนละหมูเอ้ย อะ ห้องน้ำหมูห้องน้ำ ไปหาดุดขี่เขาหรือละ ได้การได้การ หมูมัน จักอย่างนั้น พญาไก่ฟ้าพญาลอ มีบ่หมอนี่ได้อยู่บ่ กุกิกูครับกุอรหังกุกูนะแม่ตานังแม่ตากุนังอรหังแม่ตาแม่ตาละโภนะโสวิยอาพุทโธนะโมพุทธายะ
โอ้แข็งละ แข็งแล้ว
ฮะ
มาแล้วครับ ช็อตสามครับ
อนุบาลจนนิสิต
ช็อตสาม
สิทธิฤทธิหนุมานมหิกาสัพพพุทธาหนุมานทรงฤทธิ์ลุกขึ้นหนุมาน ยืนขึ้นยืนขึ้นตอนนี้มันขึ้นมาเก็บของตอนนี้ เอาอีกแล้วมาจุดที่ มุนแท้ๆมาโอบห้อง ไปยกเอาไปในกุฏิสักวันเอาพัดลม
มุมจับ ไปจับคน ลุกไปจับคน
เก็บของ ที่แตก เอาไว้ให้โง่ เอาดูทีนี่ โตออก หัวเท่าที่แตกถึงมาเก็บของซอยกันบ่เนี่ย เอาขึ้นรถเขาจะปล่อยขึ้นไปที่